วันนี้ มี Ford ให้มาทำนะครับ Ford Laser ลูกค้า คันเก่าเคยทำ E-Car นะครับ อันนี้ก็มาให้ผมดูแล <coughs> ช่วงล่างนะครับ พวกช่วงล่างต่างๆนะครับ ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ จะมีปีกนกนะครับ ลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็ ยางหุ้มเพลาตัวในนะครับ ได้ถอดออกมาแล้ว นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไร Ford ข้างหน้าข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ข้างหลังมันเป็นระบบคานแข็งนะครับ ระบบคานแข็งมีบูชแค่ตัวเดียวนะครับ บูชข้างล่างเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นหูโช้คโช้คแค่นั้นเองนะครับ ระบบช่วงล่าง เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องนะครับ หน้าห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับ หลักๆพื้นฐานก็ไม่มีอะไรลูกค้าให้มาเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่น อันไหนที่สมควรทำ ก็ต้องทำนะครับ พวกท่ออากาศ แข็งนะครับ ท่ออากาศแข็งพวกเนี้ย ไอ ฝาน้ำมันเครื่องไหลออกมา มันออก ออกมาจาก ท่อที่มันแข็งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จะมีท่อหายใจ นะครับ สายพาน หน้าเครื่องก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สายพานหน้าเครื่อง สายพานไดชาร์จ สายพาน <coughs> timing ก็ยังสภาพก็ยังดีอยู่ แกะดูแล้วครับผม แกะดูแล้ว แล้วก็หม้อน้ำ หม้อน้ำก็ถอด ออกเอาไปล้างนะครับ หม้อน้ำถอดไปแล้วนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำก็ถอดดูแล้ว วาล์วน้ำเขาไม่ได้ใส่มา ก็ไม่เป็นไรนะครับ กรองเบนซินก็ถอดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็อาการที่สะดุด เดี๋ยวดูให้อีกที น่าจะเป็นหัวเทียนสายหัวเทียน น่าจะเป็นหัวเทียนหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวเช็คให้ดูอีกที อื่นๆเดี๋ยวเก็บรายละเอียดดูให้นะครับ แล้วก็ แอร์ไม่ค่อยเย็น เดี๋ยวดูให้อีกที อันนี้นะครับ ก็มารีวิวให้ดูกันประมาณนี้ก่อน ลูกปืนล้อก็แตกนะครับคันนี้ <coughs> เดี๋ยวไปดูอะไรก่อนว่าของมันจะยังไงจะมีของไหม หรือว่าต้องรออีกกี่วันนะครับ กับ Ford Laser นะครับ สามประตูนะครับ Ford Laser ดีนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ ไม่จุกจิกดี จุกจิกแต่ค่าใช้จ่ายน้อยนะครับ สำหรับเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เวลาเสียซ่อมแพงนะครับผม อันนี้อะไรต่างๆ ที่จะเอาไป <coughs> ซื้อนะครับ กรองน้ำมันเบนซิน ลูกปืนล้อ นะครับ ลูกปืนล้อแตก หมุนขนาดนี้ดังแตกนะครับ แล้วก็ลูกลอกตัว ตัวตั้งสายพานนะครับ ดัง นะครับ ดังชัดเจนนะครับ แล้วก็ปีกนก อย่างที่ผมบอกนะครับ ปีกนกมันแห้ง ปีกนกนะครับนี่ แห้ง แล้วก็หลวมนะครับ หลวมแล้วเปลี่ยนเป็นคู่นะครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็นคู่นะครับข้างหน้า นะครับ ข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นคู่ ท่อน้ำหรือท่อหม้อน้ำนะครับล่างบน เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้นะครับเพราะ รูมันบานหมดแล้วครับ มันบวมหมดแล้ว ดูกันเอานะครับบวม รอยรัด กับไอ้นี่บวมนะครับใช้งานมานาน นะครับ คอหม้อน้ำนะครับคอหม้อน้ำที่มันรั่วนะครับหม้อน้ำ รั่วตรงตะเข็บคอเนี่ย นะครับ คอนี้พอดีเลยนะครับ ไม่ได้รั่วที่ฝานะ นะครับรั่วมานานแล้วด้วยเนี่ย นะครับ โอเคนอกนั้นเอาไปล้างล้างเช็ครั่วอีกทีนะครับที่แน่รั่วตรงนี้นะครับเชื่อมเช็คล้าง นะครับเช็ครั่ว พวงมาลัยที่ที่มันคอนคอนนะครับ เป็นที่แหลก นะครับแหลกพวงมาลัยแหลก แหลกเส้นแหลกข้างล่างมันนะครับ แหลกคือตัวนี้นะครับแหลกอันเนี้ยเขาเรียกว่าปลายแขนแหลกนะครับแล้วก็ไม้ตีกองไม้เอาไม้แขนแหลกนะครับแล้วก็ไม้ตีกอง ไม้ตีกองปลายแขนแหลกนะครับลูกหมากปลายแขนแหลกแต่ตัวแหลกของเขาเองอะมันหลวมนะครับ แต่แหลก มันหลวมมันงองแงงงองแงงนะครับถ้าเอาให้ดี นะครับต้องเปลี่ยนแหลกคันนี้ แหลกมันหลวมคันนี้เป็นแหลก power power นะครับไม่ใช่แหลกน้ำมันนะครับไม่ใช่แหลกแหลกน้ำมันไม่ใช่มีน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้ พวงมาลัยที่มันงองแงงงองแงงต้องเปลี่ยนแหลก นะครับอื่นๆก็พยายามเช็คให้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับคันนี้ Ford Ford Laser คันนี้น่าจะ ทำหลายอย่างอยู่ลูกค้าให้มาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆเดี๋ยวเช็คดูให้ อีกทีนะครับ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวเช็ค พวกผ้าเบรก นะครับแม่เบรกแม่ปั๊มเบรกนะครับบูชต่างๆพวกระบบคานแข็งไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับน่าจะมีแค่นี้ เช็คเบรกเช็คแม่ปั๊มเบรกแค่นั้นข้างหลังนะครับข้างหลังก็ไม่น่าจะมีอะไร สายพานผมจะเปลี่ยนให้หนึ่งเส้นนะครับ สายพานรอยที่มันฟรีนะครับมีแต่ขี้เอ่อสายพานมันเนี้ยนะครับเป็นร่องมันกินเข้าไปลึกแล้ว ปล่อยให้ฟรีนานเกินนะครับ เนี่ยปล่อยให้ฟรีนานหรือสายพานหย่อน เวลาสายพานหย่อนนะครับมูเล่มันจะ มันจะสี กับไอ้นี่ นะครับ มูเล่จะสีกับสายพานจนเป็นร่องลึกอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะฉีก นะครับ ขี้ของสายพานเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้ร่องมันมันลึกเกินไปแล้ว มันลึกเกินไปน่าจะใช้ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวมันก็จะฉีก ฉีกออกมาเป็นเส้นๆ เพราะมันฟรีกินเข้าเป็นร่อง ร่องมันกินเข้าไป อันนี้ก็สภาพยังดีอยู่ มันยังไม่กิน มันยังไม่ลึก นะครับ มันไม่ได้ฟรี แต่สายพานไดชาร์จมันฟรี น่าจะฟรีนานแล้วครับ ปล่อยให้มันดังร้องจี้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 นะครับ แล้วก็ตัวตามเนี้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ เพราะมันดังด้วยฟังครับ ลูกปืนมันมันเริ่มไปแล้ว เราเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนก็พอครับ ลูกปืนมีขายอยู่ เอาในตลับเนี่ย ลูกปืนมันเริ่มแห้งแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรเยอะครับ น่าจะไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้ก่อนครับ ชัดเจนนะครับ ลูกปืนล้อไปหมดแล้ว อันนี้หนักเลย อันนี้ลูกหมากแห้งไม่รู้จะแห้งไงแล้ว ผมเคยเจอลูกหมากหลุด นะครับ ลูกหมากหลุด ลูกหมากหลุดไม่พอ เพลาหลุดออกมาด้วยนะครับ ไอ้พวกลูกหมากแห้งๆ หรือดังๆเนี้ย ถ้ารู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยนทิ้งเลย ผมเคยเจอ เจออยู่ลูกหมากหลุด คอนมากๆ ลูกหมากหลุดออกมาเลยนะครับ อาการที่มันจะหลุดเนี่ย มันต้องมีเสียงดังแปลกๆละ ดัง ดังปุ๊ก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  หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ คอนมากๆนะครับ คอนมากๆ ลูกหมากมันจะหลุดออกมา พร้อมกับเพลา นะครับ พร้อมกับเพลา อันนี้หลวม ฟังเสียงครับ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นคู่ จะได้จบใช้กันยาวๆนะครับ ลูกปืนเปลี่ยนเป็นคู่นะครับ ลูกหมากเปลี่ยนเป็นคู่ ลูกหมาก เอ่อ ฟอร์ด ผมไม่รู้ว่าจะมาทั้งปีกหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่น่าจะมาทั้งปีกนะครับ เพราะว่าลูกหมากมันเอาออกไม่ได้นะครับ เนี่ย มันเชื่อมตายกับปีกนกเลยนะครับ ปีกนกตัวใหญ่ ปีกคานใหญ่ ปีกตัวใหญ่นะครับ จะมาแบบนี้เลย จะมาทั้งแขนทั้งขาจะแพงหน่อยนะครับ เกือบ สองพัน นะครับ ข้างเนื้อข้างละนะ ข้างละเกือบ สองพัน นะครับ ถ้าลูกหมากเสียเปลี่ยนทั้งอันนะครับ ถ้าบูทยังพอมีอยู่ เท่าที่ ดูมานะครับ อ่ะ ฟอร์ด ก็ประมาณนี้นะครับหม้อน้ำ หม้อน้ำเดี๋ยวเอาไปล้างเชื่อม เดี๋ยวครับมันรั่วมันผุนะครับ ระบบอื่นๆเดี๋ยวดูให้พวก ท่อน้ำต่างๆนะครับเครื่องเดินสะดุดด้วย เดี๋ยวเช็คให้ สายพงสายพาน